อ่าสวัสดีเพื่อนๆครับอ่าอันนี้เป็น อ่าต่อจากคลิปที่ลงไปเมื่อสักพักนะครับ ก็คือเป็นคลิปที่ลงไปเมื่อสักพักก็คือใช้แกน เจ็ดสิบหกจุดสองคูณสี่สิบ มิลนะครับ อ่า รอบการพันก็ตามนี้ครับ รอบการพันตามนี้เลยเบอร์ลวดตามนี้ทั้งหมด นะครับ วงจรเหมือนเดิมครับ แต่ ที อาร์ ชุดขับเนี่ย เลือกให้เหมาะกับค่า R ที่ใส่นะครับ ถ้าใส่ชุดขับแค่สองตัวนี้ใช้ หนึ่ง เค ใช้ หนึ่ง เค นะครับ ถ้าใช้ห้าตัว ห้าตัวนี้เล่นได้ตั้งแต่ร้อยแปดสิบสอง ร้อย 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 ร้อยยี่สิบ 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 นะ ใช้ได้หมดเลยเนี่ย ไล่ลงมาได้เลย ค่าเยอะความถี่จะสูงขึ้นนะครับ และกินไฟน้อยลง ความถี่จะอยู่ประมาณสามร้อยกว่าใช้ หนึ่ง เค เนี่ยนะ ประมาณสามร้อยนิดๆ สามร้อยสามสิบสาม สามร้อยสามสิบสาม เค เอ้ย สามร้อยสามสิบสาม เฮิรตซ์ อยู่ราวๆเนี่ย วงจรก็เหมือนเดิมเนี่ย ส่วนค่า R เนี่ย ก็ไล่เอาตามนี้เลยเนี่ย ผมเขียนไว้ให้ละ R บวกนะ R บวกก็มาดูฝั่ง R บวก มันจับคู่กับอะไร จะ อ่า จับคู่ R R ลบใช่ไหม R ลบค่าเท่าไหร่เนี่ย เส้นเนี่ย คือเส้นจับคู่ เนี่ย เนี่ย คุณจับคู่ใส่เข้าไปเลยเลย จับคู่เข้าไปเลย R บวกก็ดูฝั่ง R บวกฮะ R ลบดูฝั่ง R ลบ R บวกค่าร้อยจับคู่ R ลบแปดสิบสองก็ได้ หรือใช้ร้อยก็ร้อยก็ได้ฮะร้อยยี่สิบก็ร้อยก็ได้ หรือร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบก็ได้ นะครับ ไล่ไป ขดออกผมพันชุดเดียวนะ หม้อน็อกผมมีไฟชุดเดียว ก็คือคงที่เลย หม้อไม่จำเป็นต้องมีหลาย step นะครับ ไฟแค่ step เดียว ถ้าปลามันจะอยู่มันก็อยู่หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีหลาย step หลาย step นี่คือมันสุ่มเอา สุ่มไฟ ว่าปลาจะอยู่ไฟระดับไหน นะครับ เต็มที่สอง step นี่ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปถึงสาม สี่ ห้า หก step หรอก boost เบิร์ดไม่ต้องใช้หรอก ถ้าจะทำเอาปลาอยู่จริงๆนะครับ ทำให้ขด แอล หนึ่ง เนี่ย เอ็น หนึ่ง เนี่ย ความจริงต้องเขียนว่า แอล หนึ่ง นะถึงจะถูก เพราะมันเป็นขดลวด มาเขียน เอ็น หนึ่ง เนี่ยมันผิด แต่ผมก็เขียนไปงั้นแหละ เพราะเห็นเขาชอบเขียนกันแบบนี้ ผมก็เขียนตามจะได้เข้าใจกัน ขด เอ็น หนึ่ง เนี่ย เราทำไงก็ได้ให้ขด เอ็น หนึ่ง เนี่ย มีค่าความเหนี่ยวนำที่สูง กำลังออกมันจะดี ของผมทำผมไม่เน้นโวลต์นะครับ คนอื่นจะเน้นโวลต์ ถ้าไปดูคลิปอื่นๆ คุณจะเห็นเลยว่า เนี่ยไฟออก ไฟออกเนี่ยนะ ชุดเนี่ย ชุดเนี่ย ผมเคยพันไฟออกแค่ สี่สิบหก โวลต์นะครับ เป็นโวลต์ลอยด้วย สี่สิบหก โวลต์ แล้วไปดันหลอด โหลด โหลด ห้าร้อย วัตต์นะครับ ห้าร้อย วัตต์ ก็ยังเหลือ สี่สิบหก เท่าเดิม อ่ะ ก็ยังเหลือ สี่สิบหก โวลต์เท่าเดิม คุณลองไปทำดูดิ ถ้าเกิด บาง บาง บางคนผมเห็นทำออก สามร้อย เลยนะ สามร้อย เจอโหลด ห้าร้อย วัตต์ไปดับนะครับ ไม่ติด โหลด ร้อย วัตต์เหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บางคนทำไฟออก อ่า ร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ โวลต์ เจอโหลด ห้าร้อย วัตต์เหลืออยู่ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ถ้าคุณจะทำให้ไฟออกแบบนิ่งๆเลย ไม่ตกอ่ะ พูดง่ายๆโดนโหลด ห้าร้อย วัตต์ไม่ตก คุณก็ทำได้ <laughs> เดี๋ยววันหลังผมจะมาบอกว่าทำยังไงนะครับ เนี่ยวงจรก็เหมือนเดิม ขนาดแกนก็ใช้ตามเนี้ย <laughs> เนี่ยผมถ่ายไว้ให้นิ่งๆก็แคปเอาไปทำกัน พอดีขาตั้งกล้องไม่ได้เอามา มาอยู่ที่ทำงาน อันเนี้ย อันเนี้ยถ้าพัน อ่า พันร้อยยี่สิบสามรอบใช่ไหมครับ ร้อยยี่สิบสามรอบไฟออก ไฟออกที่โหลด ห้าร้อย วัตต์นะครับ ห้าร้อย วัตต์ อ่า ร้อยยี่สิบสามรอบ ห้าร้อย วัตต์ จะเหลือไฟอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด โวลต์นะครับ เจ็ดสิบแปด โวลต์นี่คือใช้ R ใช้ R ร้อยยี่ กับร้อยยี่นะครับ R ร้อยยี่กับร้อยยี่ จะได้อยู่ เจ็ดสิบแปด โวลต์ที่โหลด ห้าร้อย วัตต์ คุณก็คิดดูเอาแล้วกัน ว่ามันจะอยู่ไหมปลา ยี่สิบเจ็ด โวลต์ก็อยู่นะครับ ถ้าคุณทำ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ ทำไฟออก ยี่สิบเจ็ด โวลต์เนี่ย ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะ แล้วโหลด ห้าร้อย วัตต์เนี่ย แล้วไฟคุณยังอยู่ ไฟคุณยังอยู่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์เท่าเดิมเนี่ย ปลาอยู่หมดนะครับ คุณไม่ต้องทำไฟแรง ทำไฟแรงไปก็ไร้ค่าครับ ผมบอกเลย ถ้า ถ้าโวลต์ออกเยอะ โวลต์สูงนะครับ กระแสมัน อ่า กระแสก็คือแอมนะ แอมมันจะต่ำ แอมต่ำแล้วคือปลาเนี่ย ถ้าจะให้น็อกดีคือกระแสต้องสูง กระแสสูงนะครับ ถ้ากระแสสูง โวลต์ต่ำ ปลาอยู่ดีนะครับ หรือโวลต์สูง โวลต์สูง กระแสสูง อ่า โวลต์สูงกระแสสูงเนี่ยปลาอยู่ดี แต่ถ้าโวลต์สูงกระแสต่ำปลาไม่ค่อยอยู่ แต่ถ้าโวลต์ต่ำกระแสสูงปลาอยู่ ผมบอกเลย แต่หลักๆเลย ผมจะเน้นที่กระแสมากกว่านะครับ กระแสสำคัญสุด โวลต์เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเลย ที่ผมทำนะ โวลต์จะไม่จำเป็นสำหรับผมเลย เต็มที่ ห้าสิบโวลต์โหลดห้าร้อยวัตต์ห้าสิบ ห้าสิบห้านี่หรูแล้ว ไม่ต้องเยอะ แค่นี้ก็ฮู กินเตียนน่ะ บอกเลย มีเท่าไหร่กินหมดอ่ะ ให้มันมีตัวอย่างเดียว เดินตามเก็บตามตูดเขายังยังได้ตัวเลย เอาแค่เนี้ย คุณคิดดูฮะ คุณไม่ต้องไปทำไฟลงไฟแรงหรอก ทำไฟแรงไปไม่มีปลาก็เท่านั้น บางทีช็อตได้มากระดูกขาดหมดตายก็มี ส่วนใหญ่จะตายถ้าไฟแรง เนี่ยทำไฟแค่เนี้ย ส่วน ที อาร์ ชุดขับกำลังเนี่ยก็เลือกให้มันเหมาะสมกับค่า อาร์ ค่า อาร์ ต่ำก็ใส่ ที อาร์ เยอะขึ้นมาหน่อย ถ้าค่า อาร์ สูงเป็น หนึ่ง เค เงี้ย ใส่สองตัวพอ เหลือเฟือ มันจะไม่ร้อนนะครับ ก็ลองลองเอาไปทำกันดู ก็ยาก ผมก็ไม่เก่งนะ เขาบอกว่า คนคนเก่งจะเขาจะนิ่งเงียบ ผมไม่เก่งหรอก แต่ผมชอบให้ความรู้มากกว่าผม แล้วเป็นมันเป็นสูตรที่ผมคิดขึ้นเอง มันจะดีกว่า คือผมไม่เก่ง แต่ผมคิดขึ้นมาเอง แล้วก็มาแบ่งปัน อ่า ผมไม่ได้ไปก๊อปปี้สูตรใคร ใช่ไหมครับ คุณลองไปไล่หาดูดิ ไม่มีใคร ยังไม่มีใครทำอ่ะ แต่ผมก็ไม่รู้อาจจะมีคนทำรอบตามนี้นะ <laughs> อาจจะมี แต่ผมก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปค้นหาของใครนะ ผมก็คิดคำนวณขึ้นมา แล้วก็ทำดู ก็ลอง ลองลองดู <coughs> ถ้ามันดีไงก็มาบอกกันนะครับ ดียังไงก็ทำขาย เอาไปทำขายหรือว่าทำใช้เองก็ได้ ผมก็ไม่ได้ห่วงนะครับ คน คนเก่งเขาจะห่วงกัน เขาจะไม่ค่อยมาแบ่งปันอย่างนี้หรอก เขาจะห่วงเอาไว้ทำของตัวเองนะครับ ทำขายเอง แต่ผมอะ ผมไม่เก่ง แต่ผมไม่ห่วง แล้วผมก็แบ่งปันแล้วทุกวงจรใช้งานได้จริง ทำได้จริง ยกเว้นคนที่มันทำไม่ได้จริงๆ มันก็จะมาด่าผม นั่นคือความสามารถมันไม่ถึง มันก็จะมาด่าผม อันนั้นผมก็ไม่ถือ ไม่สา ไม่โกรธ ไม่โทษมัน ให้อภัยนะ ผมก็ให้อภัย เพราะไม่รู้จะโกรธไปทำไมนะ ไม่รู้จะไปเกลียดมันทำไม มันด่าก็ด่าไปสิ ใช่ปะล่ะ เอาความทุกข์มาใส่ตัวเองทำไม ใช่ไหมครับ นะ ลองดูครับ มีบางคนที่ผมสอนไปเขาก็ไปคิดสูตรเองทุกวันนี้เขาก็ได้ดีนะครับ เขาก็ทำได้ดี แต่ก็มีบางคนที่ยังยึดถือสูตรคนอื่นอยู่ หรือไม่ก็ไปลงทุนไปซื้อของคนอื่นมาก๊อปปี้เลยก็มี ผมก็เห็นหลายคน แต่อันเนี้ยผมรับประกันว่าปลาอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็อยู่ เอาเถอะ ให้มีตัวอย่างเดียวเอากินได้หมดอ่ะ ก็ลองลองเอาไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ